สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอีสานใต้สายเดินป่าครับ พามาอัปเดตกระรางหัวงอกครับ ลูกป้อนที่เคยลงคลิปก่อนไปนะครับ มาวันนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับรอเลย ครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ กินเองได้แล้ว แต่ยังอ้อน เชื่องเหมือนเดิมครับ เชื่องเหมือนเดิม ครับ ยังเล่นได้นะครับ ดูครับ กำลังอาบน้ำเลยฝนตกๆก็อาบครับ ไม่กลัวหนาว นี่เลยครับ รอขึ้นเยอะนะครับ จากเด็กน้อยวันนั้น เต็มหนุ่มแล้ว ดูครับ จะเล่นน้ำนะครับ โอเคครับ พามาดูแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ